มารู้จักสมาชิกโครงงานเราคืออาเซียนกันนะคะ
เด็กหญิงทิติรัตน์ จันทเนตรค่ะ
เด็กหญิงนันทิวากรภารเวศค่ะ
เด็กหญิงวธิดาศรีหาวงศ์ค่ะ
เด็กหญิงศรีนุชบุญเจียมค่ะ คำขวัญ หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ หนึ่งประชาคม สัญลักษณ์ของอาเซียน
ต้นข้าวสีเหลืองสิบต้นมารวมกันไว้
หมายถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โดยสีที่ปรากฏในสัญลักษณ์ของอาเซียน เป็นสีที่สำคัญของธงชาติแต่ละประเทศ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า
สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์
สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง
สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง
สำนักเลขาธิการอาเซียนตั้งอยู่กรุงจาการ์ตา
เลขาธิการดอกเตอร์สุรินทร์พิศสุวรรณ
ปฏิญญากรุงเทพ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ
กฎบัตรอาเซียน สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาษาราชการภาษาอังกฤษ
เราคืออาเซียน เย้